สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่เกิ้ลจะมาแนะนำไอเทมเด็ดสำหรับสาวๆที่ชอบแต่งหน้าจัดนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย นั่นก็คือเจเดน
เย้เด้
Cleansing เธอเคลียร์จาก eves นะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าสายปาร์ตี้แต่งหน้าจัดแค่ไหนนะคะ ก็ห่างไกลสิวได้เลยค่ะ ด้วย Cleansing ขวดนี้นะคะ เพราะว่านางช่วยละลายเครื่องสำอางทันทีที่เราใช้เลยนะคะ และลดการอุดตันซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทาครึ่งหน้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ
อ่ะ
แป๊บนึง
จิทู
เห็นไหมคะ นี่เรายังไม่ได้ไม่ได้ถูอะไรมาเลยนะคะ แค่แบบว่าลงลงตัว cleansing ไปเฉยๆก่อนนะ ยังไม่ได้เน้นอะไรเลย เครื่องสำอางที่เกิ้ลใช้นี่คือกันน้ำนะคะ เป็นเครื่องสำอางกันน้ำทุกตัวเลย อืม
<laughs> มันด่าอะไร
ใช้ cleansing ค่ะ
เป็นอย่างนี้ แม่แม่ขอดูหน่อยดู
วันนี้นะคะมาในแบบว่าลุคที่แบบสวยสะพรึงนะคะ แต่งหน้าเสร็จลูกสาวกลัว
แม่หันหน้ามาสิ
เดี๋ยวกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จนะคะ ลูกสาวกลัวจ้ะ ไหนหยิบกระดาษให้แม่ชิ นี่นะคะเราก็จะใช้สำลีนะคะ ในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ อือปาดปืดเข้าไปนะคะ
ขอดูหน่อย
สวยยัง
ขอหน่อย
หยิบเอามาอีก หยิบให้แม่อีกสองแผ่น เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ครึ่งหน้าเป็นไงคะ
ดูชื่น
สดชื่นอะ
เอ๊ะเอาหันหน้ามาสิ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาใช้กันอีกครึ่งหน้านะคะ จะได้สวยเท่ากัน นี่ค่ะ ทามันลงไปเลยนะคะ แล้วก็วนเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรง เบาๆก็ออกแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะละลายเครื่องสำอางเห็นไหม เนี่ย พวกอ่าอายไลเนอร์อะไรเงี้ย ออกง่ายมากเลยนะ ไม่ได้ถูเลยเลยเห็นไหม คือแบบนางออก เอาออกหมดอะ ลิปสติก
นี่มาเซ็ตมา
ที่แบบติดทนมาก
มาเซ็ตมาเซ็ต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 
ดู
ปึ๊บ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 
อ่าสำลีนะคะ เช็ดหน้า ปาดไปนะคะ ปาดเบาๆนะคะ ถ้าเกิดปาดแรงอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นเอ่อริ้วรอยได้นะคะ ปาดเข้าไปเลย
แล้วก็
หืมดูสิ
แล้วก็
ดำปีเลย แค่นี้นะคะ ผิวหน้าของเราก็จะใสกริ้ง
ขอตามลงสิ
นิ่มไหม
นี่
ใช่ค่ะ ใช้ cleansing ตัวนี้นะคะ ผิวเราจะนุ่มๆด้วยนะคะ เขาช่วยในการดีท็อกผิวเราด้วยนะคะทำให้ผิวเรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ผิวนุ่มๆนะคะ ไม่แห้งไม่ตึง อุ้ย แล้วก็ไม่ทำให้ผิวมันด้วยนะคะ นี่เห็นไหมขนาดรอบสองเห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ผิวหน้าเกิลกลับมาใสกลิ้งเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็การที่เราใช้ cleansing นะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ มันจะช่วยลดการเกิดสิวได้นะคะ ลดการอุดตันได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราแบบ ห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ ในการใช้เนาะ การทำความสะอาดหน้านะคะสำคัญไม่น้อยไปกว่าการบำรุงผิวเลยนะคะ แล้ว cleansing ขวดนี้นะคะ ราคาถูกมาก ราคาแค่สามร้อยบาท แล้วดูสิทุกคน ขวดมันใหญ่มากๆนะคะ และประสิทธิภาพในการดึงเครื่องสำอางของมันคือแบบดีมาก นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ แม่กันแล้วก็น้องพีชี่นะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันเลย
<laughs>